วันนี้นะครับมาวังแถวบางปะกงนะครับเขาบอกไม่เคยเปิดมาเลยนะเป็นวังเลี้ยงปู เก้าสิบ ไร่โอ้โหในซิกแซกมันจะดูไม่กว้างนะเพราะมันเป็นร่อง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 แต่นี่เราอยู่บนประตูน้ำนะครับอากาศครึมๆอาจจะยากหน่อยยากในการหาตัวตั้ง เก้าสิบ ไร่แต่แน่ๆเราไปประตูน้ำก่อนวันนี้ลุงนำไปแล้ววันนี้ไม่รู้จะออกตัวก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้อะไรมั่งในวังก็ต้องหาปลาใหญ่สิมันมีปลาใหญ่มีปลาสางมีกุเลาแต่วันนี้อยากได้กระพงโทฟรีไปดูกันน้ำลดนะครับน้ำออกจากวังปลาหน้ามารวมหน้าวังเดี๋ยวเราไปดูประตูที่เขาจัดกันประตูนู้นมึงไปก่อนแล้วกูไปนู้นแล้วกันแยกกัน <laughs> ฮะ
รู้นี่ไง
ไอ้เขาแต่เขาเขาตีหน้าวังได้หลายตัวนะตัวใหญ่นะ
คนตื่นหมดแล้ว
ฮะ
ตื่นหมดแล้ว
อ่ะตื่นก็ตื่นปะปะปะไม่อยู่หน้าวังวันนี้ไม่อยู่หน้าวัง
ตื่นต้องตื่น
นะครับมาวังอย่างนี้ เราจะตีอะไรกันดี วังมันเนี่ยหลอดเนี่ยมันยาวไปถึงหน้าประตูน้ำมันยาวไปเลยแต่ประตูน้ำคนเยอะเราเลยไม่อยู่นะครับเราจะแทงผิวน้ำก่อนตอนเช้า โอ้ยเนี่ย เซเซนยิงไกล ปลายางไม่ค่อย ระวังไม่ค่อยเท่าไหร่ ตอนเช้าเดี๋ยวผิวน้ำก่อนอยากมันครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นแบบ ที จี เจ็ดก่อน เบอร์แปดหรือซอลทิซึมเบอร์แปด เนี่ยมาดูดูคนตรงหน้าประตูน้ำบานเลยโหมันได้ลูกปลาอยู่ตรงกลางเว้ย ประตูน้ำเงียบกิ๊บ อุ้ยดูดิดูมันกัดกันนะพี่เห็นปะนู่นน่ะ ตัวมันเริ่มเลย อยู่กลางวังเลยอะลุง นู่นน่ะมันกัดนู่นนู่นน่ะตรงต้นไม้นู่นน่ะ นั่นไงกัดอีกแล้วลุงลุงลุงมาตีนี่ เนี่ยมาตีนี่มาตีนี่ แต่ตีไม่ถึงหรอกนะพูดไปงั้นน่ะ เนี่ยดูดูเรียกมันมามันยังไม่มาอีกอะมีอะไรมีอะไรตรงนั้นมีอะไร
ไอตัวที่หลุดไม่ใช่ไซส์นี้นะ
โอ้
นี่โดนไปสองทีแล้วตัวที่หลุดนี่ตัวใหญ่นะตัวที่ได้ตัวเล็ก
นำก่อนตลอด
หนึ่งศูนย์
มีตัวอยู่ตรงนี้
เรียบร้อย ใน Aliyah นะครับ ตอนนี้ใช้แปดยี่สิบนะครับเจ็ดสิบหก สาย Fluorocarbon Revolt นะครับสามสิบปอนด์ พี อี Brackish PE หนึ่งจุดห้านะครับสำหรับงานปลาวังเนี่ย สบายเลยผมไซส์นี้ปลาธรรมชาติ
นำสองศูนย์อีกแล้วปลาวังปลาวังเห็นอะไรมันออกน้ำทุกทีเลย มันนำสองศูนย์อีกแล้ว ไม่ต้องควัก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 ตื่นหมดไม่ต้องควัก ถึงแล้วแค่นี้
เหยื่อเรา นี่ไง มาเก็บถึงที่ได้แล้ว กี่อันแล้วเนี่ย
ฮะ
สามแล้วไง
เรียบร้อย เอาตัวตีนดันหน่อยครับตีนดันตีนดันฝั่งนู้นหน่อยติดติด น้ำตื้นนี่ว้า อะไรวะเนี่ยวันนี้ ฮะไม่ไม่ work คนไปตกเหยื่อสดแล้วตรงนั้นแล้วก็เรือข้ามมาเยอะแล้วร่องมันแคบตกไม่ได้เราก็โอ้ย อยู่กันยี่สิบกว่าคนตรงนู้นเราหนีไปโล่งๆดีกว่า นะครับแล้วก็กว้างๆอาจจะมีสักตัวหนึ่งก็ได้เรารู้ตรงนั้นลึกสุดแต่น้ำมันตื้นมาก ก็เราต้องไปหาตรงนี้แหละดูกว้างใหญ่เราไปหาเองได้ตรงนั้นคนเยอะไป ตกไม่ได้เลยน้ำลด
อืม
ตื้น ไม่ได้ก็กลับง่ายๆ อ่ะ
ลองดู
โอ้นกพิลิแกนมาได้ยังไง สุดยอดเลยอ่ะเราเปลี่ยนจากทริปปะวังมาเป็นทริปดูนกนะครับนี่ที่ป่าชายเลนนะครับสมุทรปราการเกิดถึงฉะเชิงเทราติดกับท้องทะเลเป็นที่อยู่ของนกพิลิแกนที่ย้ายมาจากออสเตรเลียหรือเปล่า <laughs> หรือว่ามาจากอเมริกาหรือว่ามาจากบังกลาเทศอันนี้ก็เป็นนกต่างถิ่นนะครับผมไม่คิดเลยว่าเราจะมาเจอนะไม่ใช่นกที่มันอยู่ในเมืองไทย อาจจะแบบเป็นนกเลี้ยง ของสวนสัตว์เปิดแล้วก็หลุดมาแล้วก็นกแบบว่าหลงข้ามถิ่นมา เจอนกอะ
เจอ
นกอะไร
นกปากห่างสายพันธุ์บางปะกง
ไม่คิดว่ามันจะไปพิลิคงพิลิแกนอะแบบตัวมันใหญ่บินโอ้โหนกปากใหญ่กว่านกปากห่างสองเท่าอะ
ตัว ตัวมันสีน้ำตาลน้ำตาลครีมๆเลยนะ ใช่ปะ
นะมันไม่เห็นกระพุยกระพุยตรงนี้มันเหรอ
พี่ลุงเราเงียบๆนะไม่กล้าคุย คุยมาหลายคลิปแล้ว
คุยมากไม่ได้พอคุยปุ๊บเท่านั้นแหละ เผลอแป๊บเดียว
ยังไง
โดนแซงอีก
เฮ้ยพิลิแกนข้ามมาแล้วเว้ย พิลิแกนข้ามมาแล้ว มันไม่มีเลยเนี่ย มันไปอยู่ในร่องหมดอะ ปลาอะไร หนึ่งตัว อ่ะปลาวังนะครับเบอร์ปี้ป๊อป กุลาแวนป๊อปเนี่ยไม่ได้เลยอันตราย เบอร์ปี้ป๊อป อ่ะตามนกวิทมาหนึ่งแล้ว
ทุกอย่างก็ดีหมดเนาะยกเว้นปลา
นึกว่าอาจจะมีคนอยากกลับแล้วนะจอดขวางไว้วันนี้ บอกแล้วขึ้นกัดอยู่ เห็นไหมบอกว่ามันขึ้นกัด มิดคอนี่นะครับวังที่เรา ตามหามีแต่ตัวเนี้ย ปลาลูกปลามันเข้ามาในวังครับเราเดินมานี่โอ้โห กี่กิโลเดินทั้งหมด ห้าจุดห้าแปด นะครับ รอบละห้ากิโลครึ่งเราเดินสองรอบ เป็นไงสิบกิโล สามขีดได้ไหม <laughs> มันขึ้นกัดอ่ะมันกัดลูกปลาอยู่ริมๆพอดีพัตเล่หัวจิก จะได้คลิปไหมเนี่ยวันนี้ อ่ะ
ก็จริงตีเลียดตลิ่งมานี่ก็ได้นะเนี่ยชิดเนี่ย
ก็ให้มันตีปกติซ้ายซ้ายซ้ายมันไม่ตีสักทีเนี่ย ไอ้บอยตีซ้ายแม่งตีขวา
อ่า
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม ไม่ติดไม่ติดมันจะวัด โดนไหมนั่นน่ะ รอด เดินจนมาเจอน้ำไหล น้ำไหลอยู่ตรงเนี้ยตอนแรกเห็นมันมันขึ้นกัดอะโอ้โหเดินไกลมากสิบกิโลวันนี้มาเจอเนี้ยเป็นช่วงน้ำไหลปลามันรออยู่แล้วเราก็ตีตีไปแปะตรงนี้น้ำมันมันมันไหลอะได้เลยมันเช่มาปลาธรรมชาตินะมันตัวเล็ก ตัวนี้สักเจ็ดแปดขีดแล้ว โอ้วังสุดโหด เปิดน้ำไหลออกจากวังอ่ะมันเหมือนน้ำตกนะปลาน่าอยู่เนี่ยแถวๆนั้นอ่ะรอปลาสวนหรือปลาลงนะครับ ตรงเนี้ย ทั้งวังทั้งวังมันตื้นหมดอ่ะผมว่าตรงนี้แหละ น่าจะมีตัว นี่ไงใหญ่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ใหญ่เลยตัวนี้ใหญ่เลย ตัวนี้ใหญ่เลย บอกแล้วตรงนี้ต้องมี สิบกิโล สิบกิโลไม่ปลานะเดิน สุดท้ายตาย Muncher อยู่น้ำไม่กินน้ำ Muncher โอ้ยตัวนี้สี่โลเว้ย เข้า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  นั่งลงนั่งลงเฮ้ยเฮ้ย ดูดิ ปลาธรรมชาติที่นี่สมุทรปราการโอ้โหยากมากหวังดีๆความพยายามอยู่ที่ไหน ความมีกระพงก็อยู่ที่นั่นตัวนี้นะจะจะ เฉียดสี่โลได้อยู่โหปลาธรรมชาติสวยมากเลยสิบกิโลนี้เดินวังเดิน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 หน้าประตูไม่มีหน้าประตูไม่มีหน้าประตูไม่มีท้ายวังวนไปวนมาวนไปวนมาจนเจอตอนแรกเราถอดใจเรากลับแล้วนะแต่เรามาเจอน้ำไหลอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินข้ามมา โอ้โหปลามันไม่ได้อยู่ทุกที่จริงๆมันอยู่เป็นที่ ตาย Muncher กรอไปยังเลยนี่โดนโดนเบ็ดเดียวเลยนะโดนเบ็ดล่างซอลิซึมอันนี้ใส่เบอร์หก ว้าว ยังไง สวยงาม สุดยอดปลาวัง เนี่ยตรงน้ำไหลนะนะปลามันจะมามารอลูกปลาเนี่ยแล้วออกซิเจนมันเยอะด้วยตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้ว นี่ไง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 ขึ้นมาเห็นตัวเลยขึ้นมาเห็นตัวเลยโฉบขึ้นมาเห็นตัวเลยไอ้นี่ไม่ใช่บ่อนะวังนะจ๊ะ ฮะเราต้องเปลี่ยนเหยื่อเรื่อยๆนะครับ ถึงจะโดน เราต้องหลบมาเนื่องจากปลามันอยู่ตรงนั้นตรงน้ำไหลนะถ้าเยินหนีได้ก็หนีมา แต่ตัวเนี้ยโดนโดนทุกเบ็ดที่มีไม่รอด ซอลติซึมโอ้โหให้โดดอย่างนี้ด้วยยังไงก็ไม่หลุด <laughs> ตีปักนะตอนแรกเราตีโมฮิแกนเราอยู่ตรงนู้นแล้วตีข้ามโมฮิแกนมาตรงน้ำไหลมีอาการเราเลยมาตีปลายางตุ๊กๆสองตัวปุ๊บแล้วปลายางหยุดปุ๊บ ปักเปลี่ยนปักตัวที่สองกินเลยนี่ปักปลาตัวแรกนะแล้วแล้วเพิ่งตีไม้ที่สองเองมั้งเนี่ยตั้งแต่มีปักตัวนี้มาเนี่ย นะโดนเบ็ดห้าเงี้ยงตัวนี้ทอทิซึมเบอร์หก ประมาณสองโลกว่าฮ่าฮ่าฮ่า ลุงวิทย์ไปไหนแล้ววะเฮ้ยลุงวิทย์มาเช้านำกี่ตัวนะ ลุงวิช ลุงวิชสองตัว นะลุงวิชหายไหนแล้ววะแย่แล้วลุงวิชอีกแล้วไม่ชอบออกนำก่อนนะนะ เราเดินมานะครับถอดใจมาเจอเนี่ยเป็นน้ำไหลนะมีมีปลาวิ่งอยู่แล้วเราก็เดินเลาะป่าเข้ามา น้ำไหลอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแอ่ง นะครับปลาคงอยู่ ดักรออยู่ขอบขอบเนี้ยเราต้องพยายามดูตีให้ ตกขอบเลยกับตีรอบๆวงเนี้ยเพราะมันมีลูกปลากระบอกวิ่งอยู่เผื่อจะได้สักตัว เพื่อจะแซงลุงวิทย์เพราะตอนนี้ลุงวิทย์หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วก็คงถอดใจแล้วมันเดินนำหน้าเราไปมันเรามันไม่รู้ว่าเราเจอ เราเจอแอ่งเราเจอแอ่งเดี๋ยวลองลองไล่เหยียบไปเรื่อยๆก่อนนะครับโอ้ยากนะหาไม่เจอมันยากตรงนี้หาไม่เจอว่าปลาอยู่ตรงไหนอ่ะตรงข้างหน้าที่เขาตีตีกันนะ อีกนี่นี่วางลูกสองนะวางลูกแรกมันน้ำมันน้ำมันน้อยเกินไปตีไม่ได้ปลาตึงหมด ลุงมาแล้วลุงมาแล้วเดี๋ยวสับหลอกเดี๋ยวสับหลอกลุง หลอกว่าเราใช้อะไรเดีย ใช้ โอ เอส พี กินผิวน้ำกระจาย <laughs> มันมาแล้วมาแล้ว นึกว่ากลับไปแล้ว
หายเงียบอีกแล้วนะ
ดูดิกิน โอ เอส พี อ่ะ คุณไปไหนมา
ตัวแค่เนี้ย
ฮะ
ฮะ
ไปไหนมาไอ้ตีตัวเก่า
โอ้ โห บอกแล้วเป็นไงอ่ะ
ยูอะไรอะไรอะไรไม่เจอเลยยังไงไหนไหนดูขึ้นมาดิตัวเช้าสองตัวเป็นไงไหนดูขึ้นมาดิดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดูตัวหน่อยดิ
จบเลย
จบเลย ไหนไหนดูหน้าไม่ไม่
บอกแล้ว
ตอนนี้มันบอกอะนู่นแหลมนู้นตอนเราอยู่แหลมนู้น
มันกัดมันกัดตรงนู้นเสร็จแล้วมันก็เลี้ยวมานี่ไง
อ๋อมันเลี้ยวมานี่แล้วแล้วทำไมทำไมถึงถึงกลับไปเลยฮะ
เลี้ยวมานอนตรงนี้ ไปไปเอารถไปเอาของ
โอ้ยพีกินกระจายเลยตรงนี้
เหรอ
ทุกตัวเลย กระจายอ่ะ พี่ดูดิถามไม่โทรดิตัวใหญ่อ่ะมันหางมันมันมันตีอ่ะโมฮิแกนเราตีปลายางไม่ถึงใช่ให้มันตีโมฮิแกนมาทำไมไม่ตี
เหยื่อไม่มี
ทำไมไม่มีอะไร
ไม่มีเหยื่อ
โอ้ยพี
โอ เอฟ พี
เอ้ยให้ยืมได้
ได้นะ
โอ้ยอยากตีทันทีเลย ไม่ได้นี่มันใจนี่ได้ยังมันหลายตัวแล้วมันก็ไอ้นี่ไงลุง
เออดูอมยิ้ม
ฮะเอาเอาจริงด้วย เราหลายตัวแล้วอ่ะเหยียบไปเหยียบไป
อืมไม่ทันอะไรกระโดดกัดซะ
โอ้ยกัดโอ้ยฟรีจริงด้วย
ต้องไอ้นี่มากก็ได้ยังไงมันงับยังไงมัน
มันกัดสองทีไอ้โทรดึงออกจากปากมันสองทีอะ
ติด อืม
แล้วมีลุงให้หน่อย ไอ้ลุงหยุดที่ เป็นไงโอ้ยพีกินจริงไหมเป็นไงโอ้ยพีกินไหม
เย้ โอ้
ไม่กินไหม
ตก ตกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ่ะ
โอ้โห
ไม่ โอ้ยจะหลุดเลยอ่ะ นิดเดียวเองนะพี่โท
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
นิดเดียว
โอ้ยยิ้มเยอะยิ้มเยอะยิ้มเยอะอ่ะยกขึ้นเออ
ร้อย
เรียกมาปลาหมดยัง
ยังยังยังมีอยู่
ยังแล้วเป็นไงแล้วและแนะนำเหยื่อถูกด้วย
ถูกด้วย
แล้วได้ปลาไหม
ได้สิ
ชี้เป้าทุกอย่างแล้วมาบอกได้ไงว่าเรียกมาตอนปลาหมดแล้ว มันนี่เนรคุณนะเนี่ยนำออกสองตัวนำก่อนสองตัวทิ้งทุกครั้งทุกครั้งที่ตกนี่ทิ้งตลอด นี่สาพามาหาปลาเนี่ย ชี้เป้ามอบเหยื่ออีกหมอ
ให้ให้ทุกอย่าง
<laughs> มันกินแค่ในเวิร์กนี้เว้ยข้างนอกไม่มีเลย เวิร์กนี้หมดเลย เสาในเสานอก แล้วก็ตรงเนี้ยมึงดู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  โมฮิแกนแม่งกินอ่ะ แง่ลากออกจากน้ำนั่นมาหลายๆส่วนน้ำมาแม่งใส่อ่ะ ปั๊ม ครึ่งวันวันนี้นะครับก็เดินกัน สิบสองกิโลนะครับก็เดินหาปลายากมากนะวันนี้มันด้วย condition นะครับสถานการณ์น้ำนะครับมัน มันลดลงต่ำมากปลาไปอยู่รวมร่องนะครับด้านอีกฝั่งทำให้มันปลามันตื่นง่ายนะครับคนตกหลายคนนะครับช่วงด้านหน้านะครับแล้วเราก็เริ่มเดินออกมาหาร่องข้างนอก แต่ว่าร่องมันอ่ะมันก็ไม่ใช่ลึกทุกช่วงนะครับบางช่วงก็มีปลาบางช่วงก็ไม่มีปลาเพราะว่านี่คือวังธรรมชาติจริงๆนะครับลุงก็ตอนเช้าก็จั่วได้สองตัวนะครับแล้วก็นำโด่งเลยโอ้โหแล้วจะถอดใจเตรียมจะกลับนะแต่พอดีเรามันนี่ เราเจอเราเจอน้ำไหลนะครับแล้วก็มันก็ไม่แอ่งตรงนี้ปลาก็เลยมาอยู่ตรงนี้แล้ว ลองเหยื่อสามแบบนะครับต้องต้องปรับเปลี่ยนนะถ้าไม่ปรับเปลี่ยนนะมันก็ ก็ยากอะแต่ถ้ามันกินตัวนั้นเลยมันก็ดีไปแต่ว่าถ้ามันไม่กินอะเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่เราก็เราใช้แบบพวกโมยแกนอย่างเงี้ยในตัวนี้ตัวยาวตีกวาดบางทีเราใช้เหยื่อเพื่อกระตุ้นปลาแล้วก็ดูอาการของปลานะไม่ใช่มันอาจจะกินก็ได้แต่ว่าเนี่ยเราตีไปเรารู้มีปลาปลาแบบว่าขึ้นมาใส่นะครับเราเลยมาตีปลายางปลายางกินแล้วก็ตีปลักตีปลักก็ตีโมยแกนแล้วก็สับไปสับมาเพื่อเพื่อหาปลาสุดท้ายรอดวังนี้ที่นี่สมุทรปราการนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราก็ไปแล้ว wrap up วันนี้นี่ประมาณบ่ายโมงนะครับร้อนมากสบายแล้วอย่าลืมกด subscribe ติดตามนะครับแล้วไปไหนคราวหน้าก็ติดตามกันขอบคุณครับบ๊ายบาย
สรุปผลงานครับพี่ลุงวันนี้
โดนอีกแล้วเหมือนเดิม ตอนแรก กะวันนี้นำนำอยู่สองแล้วยากด้วยวันนี้โอ้โหสุดท้ายหายไปแป๊บเดียว โดนอีกแล้ว โดนไปห้าสอง